นี่นี่เธอ นี่เธอกำลังไปซื้อข้าวที่โรงอาหารใช่ไหมอะ ทำไมนายไม่ซื้อมาให้พวกเราด้วยเลยล่ะ ฮะ ไปหาทานข้าวกินดีกว่าเรา นี่ โอยามะคุง ไอ้หนุ่มอย่างเราต้องปฏิเสธเธอปฏิเสธเธอไปอย่างไม่มีเยื่อใยเลยสินะ นี่มันเพื่อนของคุณอาคัตสึนี่นา ถ้าเราไปซื้อให้ ถ้าเราไปซื้อให้พวกเธอ มีหวังพวกเธอมาห้องเราอีกแน่ๆเลย นานา ขอร้องละนะ ฉันขอขนมปังเบลอนนะ โอเคสิ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้นะครับ เออ คือว่านะ เออครับ เออ แบบว่า เฮ้ย ได้เจอแต่เรื่องหนักๆเลยนะเนี่ย เรา แย่จริงๆเลยนะเนี่ย เรา แค่วันนี้นะครับ อุ๊ย แย่แน่ๆเลยเรา เธอ พวกเธอต้องเล่นเราแน่ๆเลย ที่เราพยายามปฏิเสธพวกเธอนะ แล้วนี่เจ๊แกที่โรงเรียนหงุดหงิดทั้งวันเลย เราต้องกราบขออภัยด้วยไหมเนี่ย นี่นี่โอยามะ ครับครับ ครับครับผม ทำไมนายไม่ปฏิเสธพวกนั้นไปล่ะ เออ นั่นมัน ทำไมนายไม่ปฏิเสธพวกพวกเธอไปล่ะ ไอ้ฉันอุตส่าห์ส่งสัญญาณบอกนายแล้วนะเนี่ย ไอ้ที่ผมทำไปมันก็เพราะไอ้สัญญาณนั่นนะครับผม
ใจผมเต้นหมดเลย ถึงผมจะไม่รู้ว่า เพราะเพราะอะไรล่ะนะ เพราะทำไมล่ะนะ เอาล่ะ ครั้งหน้านายก็ปฏิเสธไปแบบไม่มีเยื่อใยก็แล้วกัน รู้ไหม ยูปวดใจนะ คนที่จะดุนายคือฉันคนเดียว นายเข้าใจไหม ฮะ